ตำเส้นเล็กครับทุกคน
ไม่เคยกินใช่ไหม
ไม่เคยกินนี่ครั้งแรกเลย
พริกกระเทียมลงไปได้เลย you again
ตำอีกละโอ้ตำอีกละ
ตาม โอ้ปรุงตามชอบครับน้ำปงน้ำปลาเตาออนแครกก็ได้ว่า
ลงไป
ครับ
ไอ้อะไรมันไม่ขึ้นของดีมันต้องลำบากเว้ย
มะพร้าวเฮ้ยคุณทำไรอ่ะเฮ้ยโอ้โห
มันจะไม่อร่อยไม่ได้จ้ะ
พอยีเสร็จมันจะแบบว่าเยิ้มๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขี้นิ้วขี้เล็บเอาไว้หมด ผงนัวจะเพิ่มไหม
พอแล้วผงนัว
มะเขือเทศครับทุกคน
ไม่อยากให้แซบติดเสื้อเด้อเส้นเล็กนะครับลงไปได้เลยหมูยอผักนานาพันธุ์ถั่วลงไป อืมอืม
กูจะแปลเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้ว
อืม สุดยอด